ลอยแหลกเลยครับ โล่งๆ ก็จริงครับ แต่ว่าลอยแหลกเลย นี่คันเบ็ด คันเบ็ดงงไว้นู่นครับ อุ้ย ปลาช่อนน้อยพี่น้อง อู้ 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 น้อง พี่น้องดึงขึ้นมาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมไฉไลสายลุยแล้วครับผม ก็ห่างหายจากท้องไร่ท้องนาไปนานครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสแล้วครับ วันหยุดครับผม พามาหาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ พอดีได้น้ำใหม่มาพอดีเลยพี่น้อง ฝนตก 2-3 วันครับ พอได้น้ำแล้วครับ เดี๋ยวดูสภาพหมายกันนะครับผม มาเจอตาเจ้าของนาครับผม
ตาเจ้าของนาเลย
ขออนุญาตแกแล้ว แกบอกจงไว้ให้เบิ่งเด้อว่าไง <laughs> อย่าไปหมดเด้อ จงให้เบิ่งเด้อ
เอาไว้ให้เบิ่ง
<laughs> นี่ครับนาแกครับ ก็ขออนุญาตก่อนนะพี่น้อง น้ำใหม่ๆ เลยครับ น้ำยังขาวๆ ขุ่นๆ อยู่เลย แต่สีน้ำสวยอยู่ครับ แต่ก็ใหม่ๆ มันก็มีน้ำเก่าบนบ่อตาเนาะ
เนี่ย น้ำเก่าไม่มีผลิตหรอก นั่นเป็นน้ำใหม่แหละมานี่
ครับ ก็พอ แต่ว่าก็พอจะมีปลาอยู่บ้างละมั้ง
ปลาน่ะมันมีไหม
ครับ
ก็อันนี้มันไม่แห้งนี่ มันปลาอยู่นี่
ครับ เอา เราก็ใส่ไม้นี่แหละพี่น้อง วันนี้เราได้เหยื่อไส้เดือนมาครับผม ไส้เดือนโตรด หรือไส้เดือนใหญ่นะครับผม เนาะ มันจะออกเลยนี่ บ้า เราสาขุดมากว่าจะได้ ยังจะมาออกเลย เบ็ดชุดเก่าเราครับผม 50 คันคือเก่าครับ ฉลามดำเบอร์ 16 ไป ลุยกันเลยครับพี่น้อง ค่ำแล้ว มาจะรอดูฝน ฝนตั้งเขามาเมื่อกี้มืดตึ๊บหนวด แต่ฝนจะตกครับ แต่ว่าก็เริ่มแจ้งแล้ว แต่ว่าค่ำๆ กันไม่แน่ครับ รีบใส่ดีกว่าครับ ใส่เสร็จก่อนได้เปรียบ แล้วฝนตกมันจะลำบากครับผม ถ่ายยาก ใช้โทรศัพท์ถ่าย เอาพี่น้อง ดับแรกก็ ตัดไส้เดือนครับผม ตัดพอดีหน่วยเบ็ดของเรา ตกอีก ดักข้างๆ เลยแหละพี่น้อง คันแรก เกาะตามตะขอเลยครับ ไส้เดือนใหญ่ ใส่ตามตะขอได้เลยครับ น้ำกระเด็นเลย เออ ผมใช้เบอร์ฉลามดำครับ คล้ายๆ กันนั่นแหละ ก็ตามตะขอเลยครับ กล่องละ 70 กว่าบาทเองลุง ไป ลงมือคันแรกแล้วครับพี่น้อง ไส้เดือนก็ใส่ไม่ยากครับผม ก็ดูระดับน้ำลึกน้ำตื้นนะครับ เรียบร้อยครับคันแรกของเรา ไปใส่ดูคันเดียวนี่ครับพี่น้องขออนุญาตใส่ก่อนครับมันจะมืดแล้ว ครับพี่น้องนี่เราก็ใส่เบ็ดเสร็จเป็นขั้นสุดท้ายแล้วครับผม นี่ครับขั้นสุดท้ายของเรา ผูกเชือกไว้คือเก่าครับ กระมืดลืมๆพอดีครับพี่น้อง กี่ฝนก็ตกมาชาหนึ่งเปียกคือเก่าครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ นู่นครับมืดตึบไม่แล้วเป็นสายมากเลยครับ ไปคงจะยังไม่ดูกลับไปแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านก่อนเราก็รอออกมายามรอบแรกเลยครับ วันนี้ว่าจะลองหาเดินจับเขียดเลยครับ เพื่อจะได้ใส่เหยื่อเขียดเนาะคลิปต่อไป เดี๋ยว ขออนุญาตเข้าบ้านพักผ่อนครับแล้วหาจับเขียดเราค่อยเอามาดูเบ็ดครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง มาดูเบ็ดเราสักรอบครับผม พอมีผลงานมีแต่มีตัวไหมพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน คันแรก เหยื่ออยู่คือเก่าครับผม วันนี้มี FC ด้วยครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
FC เดินพอดีได้ไกลบ้านครับเลยอยากเดินมาดูด้วย อันที่สองเหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าครับผม FC ชื่ออะไรนะยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ครับชื่อปอมครับผม
พานปอมนะครับก็ชอบหาอยู่หากินเหมือนกันครับคนนี้
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหมวันนี้
ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่งมีครับเดี๋ยวรอดูอีกสักวันสองวันก่อนครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่เอาก่อนหมดเด้อ <laughs> ไปเดี๋ยวเรา ยามไปเรื่อยครับพี่น้อง มีแต่มีตัวยังไงเราถ่ายรับชมผมเหยื่อก็ไม่ค่อยเปลืองครับวันนี้พอดีเป็นไส้เดือนใหญ่ครับไส้เดือนโปรด เลยไม่ค่อยมดเท่าไหร่ครับ เราอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้ำใหม่เลยไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีแต่มีตัวยังไงเราถ่ายรับชมนะครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้องคันนี้ครับ ปลายเบ็ดจุ่มน้ำเลยครับแต่ไม่รู้ตัวอยู่ไหมพี่น้อง ไม่น่าจะอยู่แล้วมั้ง เงียบเงียบ ไม่อยู่แล้วครับ เอาเหยื่อเราไปกินซะแล้ว คันฝั่งนี้ก็ คันฝั่งนี้เหยื่ออยู่ครับ อ่ะเราใส่เหยื่อไปก่อนครับพี่น้อง คือนะปอมเอ้ยวันนี้เอง มีอาการแล้วพี่น้อง มีอาการแล้วครับผม วันนี้มืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีไฟพี่น้องไม่ได้ชาร์จไฟ เฮ้ยเดี๋ยวบอกเข้าไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่อุ้ย
สวยผมใส่สวย
สวย
สวยผมใส่สวย โอ้ย เอ้ย บุญหนึ่งก็หลุดเนี่ยระเบา ตกใจหมด เห็นไหมพี่น้อง แต่สวยอยู่ครับผม เอ้ย เหยื่อไส้เดือนก็หมานนะเนี่ย มองให้ดูจะๆ เลย นี่ครับผม แต้มแรกของเรามาแล้วครับ สวยงามครับผม ขออนุญาตเก็บเลยนะครับ กดเลยครับพี่น้อง คันนี้มีอาการครับผม เอา ตากล้อง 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 ปลาเบ็ดจมลึ่งๆ เลย อยู่หรือเปล่า ทำไมเบาๆ วะ โอ้โห
โอ้ย ปลา
ปลาหมอ ปลาใหญ่กินปลาหมอ นี่ ปลาใหญ่หรืองูนะ ปลาใหญ่เลยเนาะ
ปลาใหญ่เลย
นี่ เกล็ดถลอกมันนี่ ปลาช่อนใหญ่ดินี่ โอ้ ปลากินลูกปลา ปลากินเหยื่อลูกปลาหมอดินี่ โอ้ย ขอเบ็ดปัก พี่น้อง เดี๋ยวดูจะชัดครับผม นี่ครับ ไม่ใช่รอยงูนะครับ มันมีเขี้ยวดอก รอยปลาช่อนใหญ่ครับนี่
โอ้ ปลาหมอไซส์นี่ ใส่โลเลยครับ ถึงจะกินได้
แสดงว่าปลาจะเริ่มกินเหยื่อลูกปลาเลยเนาะ น้ำใหม่เนาะ เอาไปแล้วครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้ครับ เห็นมีอาการครับผม แต่ว่าคันนี้ครับ เดี๋ยว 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 ตากล้อง <laughs> ตากล้องที่ถ่ายอย่างเดียวเลย คันนี้ครับ อู้ เห็นไหม ใต้น้ำนะขาวๆ นะ อ๋อ ตากล้อง ตากล้อง
เอาคันไหนก่อนครับ
เอาคันนี้ก่อนครับ เอาคันนี้ก่อน ขาวๆ ใต้น้ำเลยไหม
โอ้ โอ้ ดุกใหญ่ เหลือง
อุ้ย นี่ละวะที่ได้ยินเสียงดิ้นนี่ป้อม นี่ละวะที่ได้ยินเสียงดิ้นนี่ เป็นยังไงเล่าเหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนโปรดทำงานแล้วครับผม ดุกไซส์สวยๆ เลยครับ นี่ตากล้องถ่ายจ๊ะๆ เลย สวยงามครับผม เอา เดี๋ยวไปกันเลยปะเนี่ย เดี๋ยวดูคันนี้ต่อเนื่องเลย อยู่ไหมนะคันนี้ คันนี้เต็มเงียบ แม่ ดูคันเบ็ดป้อม แต่ว่าเงียบไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วป้อมเอ้ย
โอ้
โอ้ ปลานี่ไม่ใช่น้อยเด้อนี่ นู่น นี่นะ
ครับ
นี่นะ รอยฟัดหญ้ามา รอยม้วนหญ้าขึ้นมาขนาดนี้นะ แต่ว่าไม่อยู่พี่น้องคันนี้ หลุดไปแล้วครับ ได้ดุกมาแต้มเดียวครับผม ฝั่งนี้ เอ้า น้ำใหม่ๆ ก็ได้เรื่องอยู่เด้นี่ แต่ต้องเจอเหยื่อเขียดแล้ววะ เอา เราปลดคันนี้ครับผม ปลดปลาดุกกันนะครับ อ่ะ มาปลดให้ชมในตัว เพิ่นมีตากล้องถือให้แล้ว ใส่ถุงกันเลยครับ อันดับแรก ไปหากินยังครับผม ใส่ถุงเราหักเงี่ยงเลย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับ แม่ลูกอ้วนตับไปหน่อย โอเค เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 2 ครับ เสียดายคันนี้นะบอมเนาะ
นี่
นี่ถ้าอยู่เราได้แพ็คคู่เลยแหละ พี่น้อง คันนี้มีอาการนี่แล้วครับผม เอา ตากล้อง อยู่ไหมป๋า มาลุ้นกัน โอ้ คันหนุ่มๆ เลย แต่ว่าเบา น่าจะอยู่ไม่อยู่แล้ว อ๋อ ไม่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ มันเป็นร่องน้ำไหลครับ ปลามารอขึ้น ปลาจะรอขึ้นไปโคกนะครับ มาช้าโพดพี่น้อง บ่ได้ไปหาเบ็ดจักเทื่อครับ มาดึกดาวัน เอาไปไหม ไม่มีตัวเดียวหรอก มากินใหม่อีก ใส่เหยื่อไปใหม่พี่น้อง เอา โอเคครับผม ใส่เหยื่อไปครับ อันนี้ก็มีอาการเลยครับพี่น้อง จมไปแล้วครับ เอากล้องถือ ลุ้นก่อน อยู่ไหม เบ็ดจมไปแล้วครับ เบ็ดเปียกๆ น้ำใหม่ๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าสีเงียบครับ ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้ นี่ วันนี้ผมใส่เบ็ดแบบไม่แหวกครับ ก็เลยมันพันหญ้าได้พี่น้อง ไม่ค่อยอยู่ครับ หลุดหลายคันแล้วเดี๋ยวนี้ พอดีออกมาดึกด้านนั่นแหละ ไม่เป็นไรผมใส่เหยื่อไปใหม่ โอเค คันนี้มีอาการนี่แล้วครับ ปลาค่อ ค่อน้อย ค่อน้อย กลืนซะด้วย นี่ครับผม ดูกันจะๆ ไปเลย กินลึกครับ พอปลดได้อยู่ เรียบร้อยครับ เก็บครับผม เอาหมดแล้ว หลุดหลายตัวแล้ว โอเคครับ เราใส่เหยื่อไปใหม่ พี่น้อง เบ็ดเราใกล้จะหมดแล้วครับผม ในคันนี้มีอาการครับ น้ำบกวาบ โอ้ นี่แหละปอมที่มันหลุดนี่ ที่ไส้เดือนขึ้นมาบนเชือกนี่นะ
ใช่
น่าจะหลุดนี่แหละ
ที่มันดุดๆ ขึ้นเลย
นะ จะรอดไหมพี่น้อง เอา ถ้าปล่อยด้วยครับ เล็กเกินไปครับผม ไม่เอานะครับ ใส่เหยื่อใหม่ๆ ตอนนี้เบ็ดก็เหลือคันเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเหลืออยู่คันหนึ่ง คันหนึ่งครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงดิ้นทางนู้น เดี๋ยวเราจะลองเดินดูกลับไป ผมก็ใส่เหยื่อใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวเดินดูกลับไป เพราะเหมือนได้ยินเสียงปลาดิ้นครับเมื่อกี้นี้ ตามตูดมา นี่ครับพี่น้อง คันที่ได้ยินเสียงดิ้นเมื่อกี้นี่ ผมว่าแต่มันหลุดแล้วพี่น้อง ผมจับยกมาเมื่อกี้นี่ เอ๊ะ ยกขึ้นมาตกใจหมด นี่ครับผม ดุกนาครับผม ใส่ต้มน้ำปลาพี่น้อง ใส่พอได้อยู่ครับ กับน้ำพริกนัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ต่อเบ็ดต่อเงียง มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ใส่นี่ระวังระวังหน่อยเด้อพี่น้อง นี่กำลังคมเลยดู กำลังแหลมปริ๊ดเลยแหละ โดนเข้าไปรับรองแน่นอน ร้องแน่นอนละ โอเคครับผม เรียบร้อย แล้วขออนุญาตใส่เหยื่อไปก่อนครับ นี่แหละปลาดุกนา ร้อยบาทกันดูกันเลย โอเคครับพี่น้อง นี่เราก็ดูเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม กลับมาถึงคันสุดท้าย คันแรกแล้วครับนี่ คันแรกที่เราใส่ไป ผลงานเรารอบแรกครับ เป็นปลาดุกช่อนไซส์สวยๆ แล้วก็ปลาดุกใส่หม้อปลาก็ช่อนไซส์ป๊อกครับผม เก็บมาสี่แต้มครับรอบนี้ ก็มีรอยหลุดพอสมควรอยู่พี่น้อง ที่เห็นน่าจะมีไซส์เลยก็อยู่สองสามคันครับ น่าจะมีไซส์พอสมควร แล้วก็รอยหลุดแบบว่าไส้เดือนขึ้นมาหลุดมาบนเชือกนี่ก็หลายครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชม อ่ะ รอบนี้ก็มีผลงานให้ชมเพียงเท่านี้ครับ พรานป้อมก็เข้าบ้านแล้วครับนู่น แสงไฟแวบๆ เดี๋ยวรอบดึกไม่แน่ครับ ถ้านอนไม่นอนลงก็อาจจะลุกขึ้นมาดูอีกประมาณ 5-6 ทุ่มครับ แต่ว่าถ้านอนลงก็พบกันรอบกูเลยครับผม ตี 4 รอบนี้ก็ขอตัวแล้วครับผม เข้าบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อไปจับเขียดเราก็มาดูเบ็ดเลยครับ พบกันใหม่ครับผม ไม่รอบดึกก็รอบเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลามากูเบ็ดเราแล้วครับผม เหยื่ออยู่คือเก่าครับ คันที่นี่สิใส่เป็นคันแรกครับ นี่ฝั่งนี้ อ๋อ แต่ผมว่าได้ยินเสียงดิ้นข้างหน้าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูนะครับ ใช่ไหมครับ หรือว่าปลามันเล่นน้ำ ช่องน้ำไหล โอ้ คันนี้รอยดิ้นหลุดแล้วพี่น้องนี่นะครับ เรามาเล่นเหยื่อครับ แต่ว่าคันนี้มันมีอาการครับพี่น้อง ปลายเบ็ดสีงุ่มๆ ครับผม ไม่อยู่ครับ เนาะ เราก็อยากเก็บเบ็ดครับผม เสียงดิ้นตรงไหนเนาะ มันได้ยินเสียงดิ้น คันนี้มันมีอาการครับพี่น้อง ปลายเบ็ดสีงุ่มๆ ครับผม คันที่เปียกใหม่ๆ นี่ เออ นี่มาละ แต้มแรกของเรานะ หลุดพอดีพี่น้อง หลุดมาโคกพอดีครับผม นี่ครับ แต้มแรกของเรา ใส่คันปอกครับผม ใส่ต้มปลา เอาเก็บครับผม เอาหมดเลย ปะนะ เย้ ยังจะตกน้ำอีก อยู่เฉย จะไปไหนเสีย จุกคงน้อย ขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรกรอบเช้าครับ คันถัดกันมาครับพี่น้อง คันถัดกันมาครับ มีดิ้นครับ มีดิ้น มีดิ้น มีดิ้นครับ โอ้ ไซส์เดียวกันเป๊ะ ไซส์เดียวกันเลย นี่ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง คันที่ติดปลาดุกใหญ่เมื่อคืนครับ เช้านี้เห็นแต่คางขาวๆ นะครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ เอา ตุยเรียบร้อยครับผม เก็บครับ ใส่น้ำ ใส่หม้อปลาครับ ตำน้ำพริก คันฝั่งนี้พี่น้อง รวบกกขาวมาพันกันยุ่มๆ เลยครับ เรียบร้อยแล้วมั้งนะ ขาวๆ ซีดๆ หมดเลย ใส่สวยกันอยู่ครับผม ปลาช่อนน้ำใหม่ครับ นี่เขาบอกว่าน้ำเพิ่งจะมาเมื่อวานนี่ครับ มาวันที่ผมใส่เมื่อวานนี่ มาตอนเช้า มีปลาขึ้นมาแล้วครับ ใส่สวยอยู่ครับผม ลองใส่ไว้ ใส่ไว้สองคันครับ ตรงนี้คันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นคันหนึ่ง ใส่นี่ไม่ขี้เหร่นะพี่น้อง ปลาอ้วนดีด้วยครับ รุ่นกำหลวมๆ นี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้องดูเบ็ด สภาพเบ็ดคันนี้ครับผม ครับ ปลายโค้งมานู่นเลยครับ อยู่ไหมครับ อยู่หรือเปล่า อุ้ย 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 อยู่ครับ อยู่ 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 คันยาครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผม ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ใส่สวยอยู่ครับ กินลึกอีกแล้ว กำลังหลวมแล้วพี่น้อง แต่ว่าปลาอ้วนแล้วครับ สันกลมแนวแล้ว อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม กินลึก วันนี้มาคนเดียวครับเช้านี้ พรานปอมก็ยังไม่ตื่นนะครับ ดูเราละ คันถัดกันมาครับพี่น้อง ถัดกันมาเอาอีกแล้วครับผม พันยาลุงๆ มีแล้วครับ ขึ้นมา ใส่สวยๆ กันอยู่ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ คันฝั่งนี้ คันฝั่งนี้มันมีรอยหลุดพี่น้อง ไส้เดือนยืนมาอยู่บนเชือกนี่ครับ นี่ครับ ไส้เดือนหลุดมาอยู่บนเชือกนี่ นี่เป็นปลาน้อยครับ เอาเก็บตัวนี้ครับผม ใส่สวยกันอยู่พี่น้อง นี่ครับ ช่อนกำลังใหญ่ครับผม ช่อนหัวปีครับ ช่อนต้นปีครับ ช่อนชุดแรก ไอ้ช่อนตัวนี้ ช่อนรุ่นนี้ เอาขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง ดูสภาพเบ็ดคันนี้ครับ รอยแหลกเลยครับ โล่งๆ ก็จริงครับ แต่ว่ารอยแหลกเลย นี่คันเบ็ด คันเบ็ดงงมานู่นครับ อุ้ย ปลาช่อนน้อยพี่น้อง อู้ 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 พี่น้อง พี่น้องดึงขึ้นมาเลยครับ กินปลาช่อนน้อยครับ นี่ครับ ปลาช่อนน้อย โอ้โห ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว นี่รอยกลืนเลยนะปลาช่อนน้อยนี่ เชือกทะลุออกเหงือกนะครับนี่ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับ มาได้ไงครับผม ถึงว่าลอยปลาแหลกเลย ดึงไปอยู่ข้างเขาขนาดนู้น หัวแต่งูพี่น้อง นี่ นึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ว ไซโลครับผม โลของแท้เลยครับนี่ ยังไงก็ถึงแน่นอนครับ ปลาอ้วนเลยปลาตัวนี้ ปลาช่อน ปลากินลูกปลาพี่น้อง ได้มีเหยื่อลูกปลามาลองเนาะ แต่วันนี้ผมจับเขียดไว้อยู่ครับ กินไม่ลึกเลยครับ ฉลามดำเบอร์ 16 เอาอยู่ครับผม นี่ครับ เข้ามุมปากแข็งๆ เลย อ่ะ เราขออนุญาตเก็บเลยครับพี่น้อง เป็นการไม่เสียเวลาครับผม เบ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วละครับ ได้อยู่สามสี่คัน ครับพี่น้อง นี่เราก็กู้เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สรุปผลงานรอบเช้าเลยครับ ก็เห็นบักคือใหญ่แล้วครับ มาแต้มหนึ่ง แล้วก็ไซส์สวยๆ คันอยู่สองสามแต้มครับนี่ เป็นกี่แต้มนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต้ม เก้าแต้มทั้งปลาหมอครับนี่ ปลาหมอมาถ่ายชมครับ เอ้า ถือว่าพอได้ลุ้นได้เรื่องอยู่พี่น้อง เบ็ด 50 กว่าคันครับผม 50 กว่าคันหน่อยๆ แหละ เห็นไซส์สวยๆ มาอยู่ ได้ไซโลมาตัวหนึ่งครับ ปลาตัวนี้ถึงแน่นอนครับ ไซโล ผมการันตีได้เลย แล้วก็ไซส์สวยๆ คันรุ่นสามสี่ตัวโล สองตัว สามตัวครับ ก็ถือว่าพอมีผลงานให้ชมอยู่นะพี่น้อง รับผลงานเหยื่อไส้เดือนครับผม เหยื่อไส้เดือนใหญ่ หรือไส้เดือนโตรดนะครับผม บ้านผมเรียกไส้เดือนโตรด แต่ว่าค่อนข้างจะหาขุดยากนิดนึงพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ย โห เล่นเอาซะเหงื่อไหลไคลย้อยเหมือนกันครับ ไส้เดือน เมื่อคืนก็สี่แต้มครับพี่น้อง เช้านี้ก็กี่แต้มนะ ผมนับเมื่อกี้นี่ แปดเก้าแต้ม ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเป็นคิดเป็นน้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณ 2 กิโลครับพี่น้อง ปลารวม ประมาณ 2 กิโลกว่าๆ ก็เมื่อคืน เมื่อคืนก็ไม่น่าจะถึงกิโลหรอกครับ แต่ก็น่าจะถึงประมาณ 7-8 ขีดได้อยู่ ปลาสี่ตัว สำหรับคลิปนี้ก็มีผลงานให้ชมเพียงเท่านี้ครับ กับผลงานการใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนใหญ่ครับผม ขอบคุณ FC แล้วก็ผู้รับชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม มาคอมเมนต์ให้กำลังใจโดยดีตลอดมาครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขออนุญาตฝากกดติดตามสักหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับผมไฉไลสายลุยคลิปนี้ก็มีผลงานให้ชมเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ